เกียร์
มาแล้วมาแล้วลงมาข้างแล้ว
ตีหนึ่งตี
รอให้มันหันหลังให้มันเผลอก่อนมันระแวงมึงอยู่
แบบเกียร์
ฝนตกแล้ว ลุงเด่นใช้เดินหน้าก้าวถอยหลังก้าวด้วยแบบย่อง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 ดูได้มันจะถอยว่าถ้ามันไม่ถอยเมื่อไหร่เราค่อยตบ ขยับอะขยับอะ ขยับอะขยับถ้ามันไม่ถอยแล้วค่อยนี่ รามเอามันดิ ติดโฮย่ากอใหญ่
เดินถอยหลังบ้าน
มันไม่ได้จ้องจะกินกล้วยแล้วมันจ้องจะตีรามแล้ว อ้าวไอเกียร์เลยได้อันนี้ส่งไปเลย เห็นเปล่ามันจ้องจะตีรามเห็นเปล่า วางดิวาง มันไม่เอาของกินแล้วมันหมั่นไส้รามแล้ว ขนร่วง
ขนลุกเป็นแถบ
ขนกระจุยเห็นเปล่ามันจะตีรามอย่างเดียวแล้ว
ลงมาก่อนแล้ว ข้าง
รามมันก็ไม่ถอยนะไอ้รามอ่ะ ตายมึงตายเอาให้ตาย
มันจะลงมาตีอย่างเดียวนะ
ใช่มันไม่มากินนะเนี่ยมันมาตีสอนรามอย่างเดียวเลย มันไม่ได้มาขโมยกล้วยที่ไหนเราเอาเด่นเตรียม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 
มันกินของมึงคันนี้ไม่ตีอ่ะ
แบ่งเขาแบ่งเขา เตรียมดิ ขึ้นแล้วนะนั่น ไม่ได้ไม่ได้ได้เหรอจากตรงนู้นอ่ะ เอาหนอนใส่ให้รามเลย ใส่ในถ้วยไป ขึ้นเมืองบนแล้ว
หนอนเข้าแล้ว มันคงเห็นหนอนแหละ เฮ้ย มันเห็นหนอนเลยวะ
มันจะมาตีรามมันไม่นั่นหรอกมันไม่สนใจมันจะตีรามอย่างเดียวแล้ว ไอ้แก่กูตายพอดี